มาแล้วครับพี่ปุ้ยครับ
ค่ะ มาเจอเจอกับเราสองคน
นะฮะ
คุยไม่มีกั๊กค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งเอ่อเราจะเจอกันทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดีนะครับบางวันก็ไม่ตรงวันนะฮะบางบางบางอารมณ์แล้วแต่อารมณ์ทรงผม
ค่ะ
<laughs> แล้วแต่ทรงผมวันนี้ทรงผมดีนิดหนึ่งนะฮะ
แล้วแต่ฝนตกฟ้าร้อง
เออ <laughs> ก็
<laughs> ถ้าถ้าวันไหนฝนตกก็อาจจะไม่เจอเรา
ครับนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็จะเจอกันทางช่องนะครับ YouTube ที่นี่ลูกทุ่งนะครับ จะเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะฮะ
มีสาระ
อืม
แล้วก็มีบันเทิง
นะมาฝากกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสาระของเราก็จะเป็นข่าวสารทั่วไปที่แบบอยู่ในกระแสบ้างอะไรบ้าง หรือว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังเองนั่นแหละ
ค่ะ
คุณผู้ชมเองนั่นแหละนะครับ ยังไงก็อยากให้ติดตามกัน
ค่ะ
เพราะว่าเราตั้งใจจะถ่ายทอดนะฮะ
สาระของเราไม่ได้มีแต่ข่าวผัวเมียนะบอกให้
ใช่ อันนั้นต้องไปอีกรายการนะฮะ
<laughs> เออเนอะ
อ่ะโอเคครับ
<laughs> ค่ะ
ก่อนที่จะมาพูดถึงข่าวทั่วไปของเรานะครับ วันนี้ข่าวนี้นะฮะที่จะเป็นข่าวบันเทิงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศิลปินลูกทุ่ง ไม่พ้นน้องเพชรคฑาวุธ
ว้ายในแบบฉันมาอีกแล้ว
เจ้าชายเจ้าชายตีน้อย
เออ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ดิฉายาฉายาเขาเจ้าชายตีน้อยนะฮะคือชอบไปกินตีน้อยตลอด
ใช่ ค่ะ อ๋อ
วันก่อนไปเจอใน TikTok นะครับก็เอ่อ
ค่ะ เย้
ฮะ
เจอเจอเรื่องอะไร
ไม่คุยกันเฉย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราเอาไปช่วงหน้าได้คุยกัน
ๆโอ้ย
มาสาระก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอำลืมนะ
<laughs> มา ไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
เออเอาอย่างนี้นะฮะซึ่งสาระของเราวันนี้ข่าวที่แบบนำมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องราวของที่ดิน
<laughs> ค่ะ โอ้ย
มันเป็นยังไงฮะที่ดิน
ถ้าเป็นมรดกนี่ก็มียิงกันเลยแหละนะ
โอ้โหฆาตกรรมเหรอ
<laughs> ฆาตกรรมกันเลยแหละ
เขาเรียกว่าอะไรมรดกเลือด
ใช่
โอ้โห
อ่ะมาดูกันว่าจะมีมรดกเลือดกันไหมนะคะ
อืม
สามจังหวัด
อืม
ที่ดินพุ่งแรงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โห
นี่ เขาพาดหัวมาเลยนะ
อืม
นักลงทุนอสังหาจ้องตาเป็นมัน ใครมีแปลงอยู่ตรงนี้ เตรียมรวย
อ่าอ่าคุณผู้ชมครับมีแปลงอยู่ตรงไหนบ้างมาฟังให้ดี
<laughs> มีมีที่ดินกันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ
ใช่นะเตรียมตัวรวยนะครับอ่ะ
เออ โซนที่นักพัฒนาอสังหาไล่กว้านซื้อกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ครับ
ที่แรกเลยนะคะปริมณฑลฝั่งตะวันตก
อ่า เหนือ
และก็เหนือ
นะฮะราคาพุ่งมากนะครับ
ราคาจะพุ่ง ตอนนี้แชมป์บ้านเราเลย
อ่า
บ้านเราตรงนี้เลย
อ่า
นครปฐม
เออ
นี่
โดยปกติเขาจะไล่จากสามขึ้นแบงค์บนป่ะ <laughs> ปทุมก่อนอย่างเงี้ย
เออ
อ่าปทุมเมืองลาดหลุมแก้วสามโคก
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเอาว่าอันไหนพุ่งแรงที่สุด
เอาพุ่งแรงที่สุดก่อน
แพงที่สุดเลย แพงที่สุดเลยคือนครปฐม
อ่าโอเค ครับ
เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ อีก ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
อื
นะคะ
ม
รองลงมาก็คือสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
เพิ่มขึ้นมา สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็อันดับสามก็คือ
ปทุมธานี
นี่
นะฮะ ก็มีที่ไหนบ้าง
มีอำเภอเมือง
อืม
ลาดหลุมแก้วสามโคก
ครับ อืม
ขยับขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์อ่า
อ่า นะฮะ
ส่วนในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างคุณอาร์ม
อ่า มีกรุงเทพชั้นในกับ อ่า ราคายังขยับขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ก็คือเขตสำคัญเลย เช่น จตุจักร ห้วยขวาง พญาไท คลองเตย ดินแดงนะฮะ
ค่ะ
มีการขยายตัวจากแนวรถไฟฟ้า
อืม
นะครับ โดยเฉพาะสายสีแดงเข้มและ เอ็ม อาร์ ที ราคาเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้ ก็เยอะอยู่นะ
อืม นะฮะ
ส่วนที่เป็นโซนรอบเมืองแนวรถไฟฟ้ายังคงน่าสนใจอยู่ในตอนนี้
ครับ
นะคะ คุณผู้ชมมีพื้นที่อยู่ในเขตบางเขน ดอนเมือง ลาดกระบัง มีนบุรี
อืม
ราคาขยับขึ้นมาแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ครับ
แต่ว่ายังมีโอกาสจากการขยายเมืองแล้วก็ระบบขนส่งใหม่อีกด้วย ก็คือรถไฟฟ้านั่นเองนะคะ
ครับ
เป็นแนวรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ทีและสายสีแดงนะคะ
อืม ครับ
นี่เลยก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยจ้องกันตาเป็นมัน
อืม นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเลที่สี่นะครับ ทำเลใจกลางเมืองที่ยังฮอตอยู่นะฮะ เช่น สาทร สีลม สุขุมวิท พระรามสามนะครับ ยังเป็นหมุดหมายของนักพัฒนาโครงการหรู และก็ เอ่อมิกยูส
Mixed use
นะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ยังมี ห้า นะฮะ ทำเลที่ดิน อ่า แพงที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีที่ไหนบ้างเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะ เอ่อ คล้ายๆที่เดิมนะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือสยามชิดลมเพลินจิตนะคะ
เออราคาสูงนะ
ราคา ตารางวาละ
ตารางวา
ตารางวาละ สามล้านแปดแสนห้าหมื่น
ตกใจ
โอ้
หุย
เอาเข้ามาอีกที่หนึ่งถนนวิทยุ
ครับ อืม
สามล้านเจ็ดหมื่น
อ๋อ
ค่ะ สีลมสาทร
ครับ
สองล้านเจ็ดหมื่นอ่า
เจ็ดแสนห้าหมื่น
สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
อืม
สุขุมวิท เขตทางต้นและก็กลางนะคะ
อืม
ก็คือในที่อยู่ในเขตกรุงเทพนี่แหละ
ครับ
อยู่ที่ สองล้านสี่
อา
ราชดำริ ราชประสงค์ สองล้านสาม
โอ
อันนี้ราคาต่อ้ตารางวาเท่านั้นนะ
ครับ
เออ
เออ ๆ โอ้โฮ
โอ้ เยอะ เยอะเยอะอ่ะ
เยอะมากค่อนข้างจะ
คุณคุณผู้ชมแถวนครปฐม สมุทรสาคร ปทุมธานี ตอนนี้ก็ดูดูกันไว้
เออ นะฮะ
<laughs> กำลังคิดว่าจะไปซื้อที่แถวนครปฐมเชียว <laughs> จะ
เออ จะซื้อหรือจะขายก็ว่ากัน ไป
จะซื้อไม่มี
ซื้อเถอะ <laughs> เออ นะ ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เอ่อ เรื่องราวที่นำมาฝากกันก็แล้วกัน สำหรับในช่วงของวันนี้นะฮะ อ่ะ คุณผู้ชมครับ มาถึงเรื่องราวของน้องที่เราได้บอกไปศิลปินของเรานะครับ นั่นคือน้องเพชรคฑาวุธ
ค่ะ อืม
ต้องบอกก่อนว่าวันก่อนนะ ที่เกริ่นไว้ ไม่มีอะไร
ใช่
ก็เข้าเล่น TikTok ธรรมดา แล้วไปเจอน้องเขาไลฟ์ TikTok อยู่
ค่ะ
เออ ก็ชวนไปกินตีน้อย ไม่มีอะไร
อ๋อ
แล้วน้องก็บอกว่า
ใครชวนใคร
ชวนน้องเอง แล้วน้องบอกว่าไปจริงนะ
อา
<laughs> ไปจริงนะ
อาไปเปิดโต๊ะรอเลย
อืม ไม่รู้พอบอกว่าไปจริงออกจาก TikTok เลยวันนั้น
<laughs> รีบหนีก่อนเลย <laughs>
<laughs> แล้วแล้วผู้จัดการพี่พี่หน่องก็บอกว่าชวนเหมือนลักษณะเหมือนแบบชวนใครอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเออเราก็เลยแบบเปล่าหรอกล้อเล่นเห็นน้องไลฟ์
ค่ะ
TikTok อยู่ก็แซวไปนะครับ
อืม ช่วงไลฟ์สดนั่นเอง
ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่
อะใครจะชม เอ่อ น้องเพชรนะคะก็ไปดูที่
อืม
TikTok ได้
เขาไลฟ์ประจำ
ค่ะ
นะฮะทีเนี้ย
มี มี มีนี่ไหม
อะไร
เอ่อ เขาใช้ชื่อว่าอะไร
จำไม่ได้แล้ว <laughs> แม่แม่เขารู้อยู่
อ้าวเหรอ
แม่เขาไปประจำ
อ๋อ
อืมแม่แม่ที่ดูเราเนี่ยเข้าไปใน TikTok ตลอด
น้องเขาก็เล่นทุกทุกทุกโซเชียลนะ
ใช่
เฟซบุ๊ก Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ
อืม ก็ลองไปพิมพ์ค้นหาใน TikTok ก็ได้ว่าเพชรคฑาวุธเดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยนะล่าสุดเลยนะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา น้องเพชรไปทำจมูกมาหรือเปล่า หรือยังไง
เฮ้ย แต่ แต่แสงเงามันได้นะ
มันยังไง เออ
มันพอดีเลยนะ
เออ นั่นน่ะสิ เนี่ยเห็นไหม
เออ
แล้วคือน้องเพชรโพสต์เอาไว้นะครับ เป็นภาพภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ค่ะ
โพสต์เอาไว้ว่าจมูกใหม่ใกล้ฉัน
เออ
เออ มันใกล้ไหมล่ะ มันก็ใกล้สิมันอยู่ตรงปากตรงตาเนี่ย
น้องเพชรนะ
ยังไง
น้องเพชรต้องเป็นนายแบบแน่ๆ
เอาจริง
<chuckles> ต้องได้เป็นนายแบบแน่ๆใช่
นอกจากนักร้องแล้วเป็นนายแบบได้อีก
ใช
เพราะดูจากการแต่งตัวดูจากรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืม
่ ค่ะ
นอกจากนัก
จมงจมูกนี่มาเลย
ใช่ใช่เลยนะฮะ อันนี้จมูกนะที่เห็นเนี่ยโหโด่งมาก
ค่ะ สวยเลยอะ
เอ๊ะไปทำมาหรือเปล่า
แสงเงามันได้อะ
ทำไมไม่กระซิบบอกกันบ้างไปทำจมูกจมูกอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้เราก็คิดไป
เออ นะ มาพา มาพาพี่อาร์มไปทำด้วย <laughs>
โอ้ อย่างเงี้ยดีกลัว
จริงจริง
กลัวเพราะเพราะเคยเห็นเขาทำแล้วมัน
ๆ ๆ
มันโอ้ <laughs> มันต้องยังไงอะ ต้องแบบควักคว้านหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่รู้สิ ผ่าแล้วเย็บมั้ง เย็บไหมเราก็ไม่รู้พี่ปุ้ยก็กลัวเหมือนกันใช่
ไม่รู้ว่าแล้วแล้วใส่ซิลิโคนเข้าไปหรือเปล่า
เสียบ
โอ้โห
บางคนเขาก็ไปตัด เอ่อ ตรงเนี้ย
เนื้อตรงส่วนอื่นๆเออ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 
ตรงหลังหูเอ๊ยกระดูกกระดูก เอากระดูกตรงหู หลังหูอะ กระดูกอ่อนน่ะ
เออ
มาเสริมให้สูงขึ้น
โอ้โห
เออ เขาเจ็บ สอง ที่เลย <chuckles>
เจ็บนะ อืม ก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า ไม่กล้า
ค่ะ
ไม่นั้นไม่นั้นหล่อไปนานแล้ว
แค่ <chuckles> แค่นี้ก็หล่อแล้ว <chuckles>
<laughs> อ่ะทีนี้นะฮะหลังจากที่น้องเพชรโพสต์ไปนะครับ ก็มีคุณรุ่งสุริยานะครับ
ค่ะ
มาหมอกมาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าหล่อมาก
ค่ะ อืม
นะฮะมีอีโมจิหัวใจแล้วก็เยี่ยมด้วยนะครับ
ค่ะ คุณจิตติวรรณ
ครับ
คิ้วสวย
อืม
จมูกสวย
ครับ
ปากสวย
น่า
รูปหน้าสวยพร้อมทุกอย่างแล้วบนใบหน้าของน้องเพชร
อ่าอ่า
ไม่ต้องเสริมอะไรเลยค่ะ
น่านะฮะ
อืม
อ่ะอีกครับคุณจันฟองบอกว่า อยากอย่าคิดทำจ้า จมูกโด่งอยู่แล้ว ธรรมชาติดีออกจ้า
<chuckles>
แค่นี้พี่ป้านาอาก็ใจละลายอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
<chuckles>
แต่แคปชั่นแบบนี้ไม่แน่นะ อาจจะมีความคิดอยู่
เออ
อาจจะคิดอยู่ก็ได้
ไม่แต่ แต่ แต่อย่างนี้ถือว่า
จริงๆโอเคแล้ว
ถือว่าสวยแล้วนะ
เออสวยแล้วสวยแล้วนะฮะ
อืม นี่คุณสายสนี
อ่า
สายสุนีก็บอกเลยเด็กน้อยโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
ครับว่ายังไง
รูปหล่อด้วย
อ่า นะฮะ
ค่ะ
คุณละเอียดนะครับ บอกว่าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ให้ร่างกายเป็นทรัพย์สมบัติทุกอย่างอยู่ในตัวน้องเพชรหมดค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แม่แม่เป็นห่วงนะคะนะ นะครับ
อืม
อืม
ค่ะ คนนี้ก็ไม่รู้สนับสนุนหรือเปล่านะ
ทำไมอ่ะ
แต่เขาบอกว่าหล่อแล้วครับ <chuckles>
อ่า หล่อแล้วครับนะ
สาสาเออ
คุณสาสานะ
ค่ะ
แล้วก็คุณนิตยานะครับ บอกว่าหล่อน่ารักตั้งแต่เด็กแล้วค่ะนะครับ คุณสุภาพนะครับ บอกว่าธรรมชาติให้หนูมาครบสมบูรณ์ดีหมดแล้วลูกนะครับ
อืมโอ้ กลัวน้องเพชรเจ็บ <laughs>
อ่า แล้วก็คุณอมราครับ บอกว่าธรรมชาติให้มาดูดี ดูหล่อครบหมดแล้วค่ะนะครับ
ค่ะ คุณวันดี หล่อแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ธรรมชาติดีแล้วครับ อืม
อืม นะฮะ คุณพิมพ์อะไรเนี่ย พิมพ์ชพิมพ์ชยาเหรอ
อา
เอ่อ
คุณพิมชยา
บอกว่าจมูกสวยอยู่แล้ว อย่าคิดทำจ้านะ เอาหลายคนเริ่มเบรกนะ เริ่มเบรกแล้วนะครับว่า
อา
แต่ก็ไม่รู้ว่าเนาะ อืม เขาอาจจะไปทำมาแล้วก็ได้แม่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 ไม่รู้เองหรือเปล่า <laughs> ปั่นปั่น
ปั่นเลยนะ
ปั่นแล้วทีนี้
นี่ คุณมาลีดวงจันทร์บอกว่าเด็กน้อยในวันนั้นเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ววันนี้
ครับ เออ ครับ
ไม่ต้องเสริมเติมอะไรแล้วหล่อครบเครื่องอยู่แล้ว
อืม
หนุ่มเพชรบุรีบ้านเรา
แน่นะฮะ
อืม อ๋อ หนุ่มเพชรนี่เอง
โอ้โห เอาก็เขาคนคนคนเพชรบุรี
ค่ะ
ใช่หนุ่มเมืองเพชรนะฮะ
อืม
แล้วก็คุณสมฤทัยนะครับ บอกว่าแบบนี้ดีอยู่แล้วครับนะครับ
อืม
แล้วก็คุณโรส
โรสลิน
เอ่อโรสลินบอกว่าหล่ออยู่แล้ว หล่อหนักกว่าเก่าอีก อืม
<chuckles>
<laughs> อ่ะต่อ
จ้ะ จ้ะ ป้าตุ้มป้าตุ้มบอกจมูกนี้สวยแล้วลูก
ครับ
ไม่ต้องเอาจมูกใหม่แล้วครับอืม
อืม นะฮะ
คุณเสงี่ยมจักกริดบอกว่าหล่อมากๆ จมูกก็โด่งแล้วเป็นธรรมชาติดีค่ะ
อื
อืม นะ
มนะฮะ
บอกมา ก็เหมือนจะเบรกกันหลายคนนะ
ก็ <laughs> เออ ก็ไม่
เออ
ก็ไม่รู้แหละ
อ๋อ
เออ ก็ ก็ดูดีแล้วอ่ะ เออ ใช่ไหม
เออ แต่รูปนี้มีคนมาแซวอีกแล้วนะ
อืม เออ
นั่งในห้องน้ำอีกละสิ <laughs> อ๋อ
<laughs>
เข้าห้องน้ำแล้วไม่มีอะไรทำเลยเซลฟี่ซะหน่อย <chuckles>
เออ เซลฟี่นิดหนึ่ง คุณสุวลีบอกว่าไปทำ ไปทำใหม่หรือ ลูก อันเดิมก็สวย สวยอะไรอ่ะ
แล้วสวยแล้วนี่
เออ นะฮะ
เออ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เออมีคนมาตอบ
เออ ว่า
ชีวิตต้องสู้ตอบมา
ว่ายังไง
ไม่ได้ทำค่ะ น่าจะใช้แอปในมือถือ
เออ
เดี๋ยวนี้ส่วนมากจะใช้แอปกันค่ะ เออ
<laughs> เออ ก็ไม่รู้อ่ะ
แต่แต่จริงๆนะ พี่ปุ้ยว่า
อืม
ไม่ได้ใช้แอปหรอก แต่ว่ามันเป็น
มุม
มุมกล้อง
มุมกล้อง มุมกล้อง
แล้วก็แสงมันตกพอดี
ใช่นะฮะ เออ
แสดงว่าน้องเขาก็เก่งในการถ่ายภาพด้วยนะ
เก่งสิ อืม
เออ
เนี่ย คุณแม่ คุณ คุณพ่อคุณแม่ให้มาสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องไปคิดทำใหม่นะ อ่าคุณวิไลนะครับ
ค่ะคุณวิไล นะคะ
เออ
จมูก เอ่อ จมูกเดิมก็โด่งอยู่แล้ว อย่าคิดทำเลยลูก เดี๋ยวความหล่อหายนะครับ คุณไซซีนันเป็นห่วง <chuckles>
<laughs> เออเออ เห็นไหม ก็เนี่ยเป็น เป็นส่วนหนึ่งนะที่แบบ
ค่ะ
พอน้องเพชรนะครับ ขยับข้อความคอมเมนต์นี้ เอ่อ โพสต์ข้อความนี้ปุ๊บ ภาพนี้ปั๊บนะฮะ
อืม
แม่ๆหลายคนก็เริ่มสงสัยแล้ว เอ๊ะ ลูกชายจะไปทำจมูกหรือเปล่า
จะไปทำหรือเปล่า <chuckles>
แต่เราก็ไม่รู้ไง เพราะว่าจมูกน้องโด่ง
แต่ดูแล้วไม่น่าทำนะ
อืม โด่งอยู่แล้วไง เราไม่รู้ว่าน้องก็ทำมาหรือเปล่า
ใช่
แต่ แต่ก็ในใจน้องคิดอยู่หรือเปล่า
อืม
นะเออ แล้วปั่น ปั่น <laughs> ปั่นให้แม่
<chuckles>
ให้แม่สับสน
อ้าว ถ้าน้องเพชรแวะเข้ามาชมก็มาเม้นเราด้วย <chuckles>
เออ มาเม้นหน่อยนะว่าจมูกเดิมหรือเปล่าเออฝาก
เออ
ฝากถึงน้องเพชรด้วยนะ แม่ๆนะ นะ ฝากคลิปนี้ถึงน้องเพชรด้วย
ค่ะ ช่วยกันแชร์ <chuckles>
<laughs> นะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ทั้ง สาระนะครับ ประโยชน์ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในช่วงเบรกแรกแล้วก็เบรกนี้นะครับ เป็นข่าวสารที่นำมาเสนอกันกับศิลปินด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นบันเทิงบันเทิงบันเทิงกันทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสนะคะ
ก็ขอบคุณ ใช่นะฮะ
เราก็จะมีความบันเทิงแบบนี้นะคะ
ครับ
มาฝากกันในคุยไม่มีกั๊กนะคะทางช่องที่นี่ลูกทุ่งนะคะ
ครับ
และสำหรับวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่ง
ครับ น่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบ
อืม
คนที่ชื่นชอบเท่านั้นนะ เพราะว่าต้องใช้จักรยานในการรับชม <chuckles>
อืม วิจารณญาณเถอะนะกับรายการคืนวันอังคารนะครับ ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่องอาณาจักรผีนะครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ